สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ตอนนี้ป้าอรก็มาดูน้องหมูนะคะ วันนี้ป้าอรได้ย้ายน้องหมูมาที่คอกแล้วนะคะ นี่นะคะ เวลาขณะนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะคะ ป้าอรก็มาดู น้องหมูก่อนที่จะ นอนนะคะ วันแรกนะคะ ที่ป้าอรย้ายมานะคะ ป้าอรมาให้อาหารอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ให้อาหารหมูอีกรอบดึกนะคะ นี่ก็2 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวป้าอรก็จะกลับไปนอน พรุ่งนี้ก็จะมาตั้งแต่ตี 5นะคะ มาดูน้องหมูนะคะ นี่นะคะ วันนี้ป้าอรย้ายมาเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมด7 ตัวนะคะ7 ตัว กินอิ่มแล้วก็นอนแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่ย้ายน้องหมูมาอยู่ที่คอกใหม่นะคะ ป้าออนก็มาให้อาหาร ก่อนนอนนะคะ นี่ค่ะ น้องหมูป้าออนนะคะ กินอิ่มกันแล้วนอนกันแล้วนะคะ คุณ FC ก็คงจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะเพราะว่า ตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ รู้สึกว่าเสียงยุงเยอะมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าออนก็จะซื้อ ไฟกันยุงมาให้น้องหมูนะคะ นี่นะคะ อย่าว่าป้าออนเลยนะคะป้าออนก็อยากลองเลี้ยงดูเฉยๆนะคะ นี่นะคะมาให้อาหารหมูให้เรียบร้อยแล้วก็จะกลับไปนอนแล้ว ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะวันนี้นะคะ มาค่ะทุกคน กลับไปบ้าน ปู่ของย่าภานะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ มาดูย่าภา เป็นยังไงเบะไปหาลูกมือนี่
คือเป็นอิหยัง
บ่ เขาพาไป เที่ยวบ่หรือว่าจังใด
พาไปกินปิ้งไก่
พากินปิ้งไก่ ไปกินอยู่ไสเบะ
อยู่ร้านปิ้งไก่ตัวเนาะ
บ่
ตำบักหุ่ง
บ่ หมอนก็บ่หมอนหัวเลยตัวนี้
บ่
บ่ เอาผ้าเนี่ยนี่เบะหมอนหัวเนี่ยนี่ เอาหมอนหัวเนี่ยจักหน้อยเนี่ย
ไป
อ๋อ อันนี้หมอนก็มีเลย
เป็นอิหยัง
นะ
กินตำบักหุ่งตำปิ้งไก่ก็ตำบักหุ่ง
อ๋อ ไปกินปิ้งไก่ก็ตำบักหุ่ง บุ้ย อันนัดกันมากแค่ไปกินตำบักหุ่งกับปิ้งไก่น่ะวะ
อืม อืม
มื้อวันที่ 17 บ่ บ้าน เอ้ย วันเกิดลุงพล บ่คิดอยากไปหาเพิ่นนี่บ่
บ่จัก บ่จัก
มื้อวันที่ 17 นี่เด้ วันเกิดลุงพล เอฟซีเพิ่นทักเข้ามาหลายอยู่เด้เบ้เอ๋ย เจ้าสิไปอยู่บ่ หรือว่าแนวใด
จัก
จัก เจ้าเบิ่งผู้ใด ช่องไผนี่
จักช่องไผ เบิ่งซื่อนี่แหละ
โอ้ นอนกินหมากค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินอิ่มแล้วข้าวมื้อนี้
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว หวัดดีเอฟซีแน่แม่
เฮาผัดสิหวัดดีเพิ่นหยัง นอนแล้ว
นั่น
เออ ฮ้อนเมื่อย กินข้าวแล้วก็เคี้ยวหมาก กินหมากแล้วก็นอนตั๊ว
นอนละเด้อเอฟซีเอ้ย ย่าภาเพิ่นบอกว่าบ่หวัดดีดอกว่าซั่น นอนแล้วว่าซั่น ป้าออนไปเบิ่งหมูน้อยมาค่ะ ก็เลยมาเห็นย่าภานอนกินหมากอยู่ค่ะ เพิ่นก็เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวอยู่ค่ะ นี่นะคะ
ฮ้อนมันก็
ฮ้อนอ้าวแฮง ลาวฮ้อนค่ะ ย่าภาฮ้อน ฮ้อนก็ไปอาบน้ำเด้อแม่เด้อ รองไว้เต็มถังเลย เนี่ยค่ะ นอนเล่นไปนอนเล่นมาเดี๋ยวก็หลับนะคะ นี่นะคะ เบิ่งเด้อน้องแหม่มเอ้ย แม่เจ้า ก็ขอบคุณนะคะ คุณเอฟซีทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ